ทุกคนเดี๋ยวพามาดูครับ ปลาช่อนนะครับผม ใครสังเกตเจอบ้างนู่นปลาช่อนเห็นไหมนั่นนะเย้ดูเขาหลบอยู่ ดูดู <laughs> ดูดูปลาช่อน ดูเขาหลบอยู่เด้อดูท่านผู้ชมดูเฮ้ยยะ <laughs> ยะ <laughs> ดูครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นรอยวัวรอยควายนะครับลงกินน้ำนะครับ นี่ครับเขามาหลบอยู่อย่างนี้นะครับปลาช่อนปลาช่อนจะไม่ค่อยอยู่น้ำลึกนะครับจะอยู่น้ำตื้นนะครับผม นี่ดูเฮ้ยยะ มีการมองกล้องด้วยชำเลืองกล้องด้วยครับผม <laughs> โอ้โห สุดยอดปลาช่อนตัวนี้ นะครับไม่ตื่นเลยนะครับผม เดี๋ยวจะทำให้มันตื่นดูมันจะไปไหม เดี๋ยวท่านผู้ชมฮบเอ้ยเอ้ยโอ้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  โอ้โหไม่ไปเลย โอ้ มันไม่ไปเลยไม่โดดเลย เออ ไม่โดดเลย เอาเอาไปเร็วโอ้โหไม่ไปเลยนะครับปลาช่อนเล่นกล้องเฉยเลย